นี่ครับ น้ำบกแห้งแล้ว แวะมาดูการเปลี่ยนแปลงครับ แต่ปลาก็เยอะอยู่นะครับนี่ ครับประมาณนี้ครับผม เบิ่งดูนะครับปลาไหม ปลาเข็งบอนแซวเลย ปีนี้ปลาหลายอู้ เบิ่งไกลๆพุ่นน่ะ มีหางแตงแล้วไปนี่เบิ่งเดินมันลงให้ค่อยยาง ให้ค่อยมันลงไปหั่นพังเลย ลงแห้งเลย ปลาบ่อนี่ไปหลง ปลาได้อาศัยผักเกษตรน้ำได้ไงครับ รถสร้างเขามาเฮ็ด เฮ็ดเถียงนาให้เฮ็ดกระท่อมให้ครับแม่นบ่ เสียงรถมอไซค์รถสร้างรถสร้างตัวนั้น รถไถ ครับผมเอามาฝากพี่น้องเท่านี้แหละครับผม ตอนนี้ก็สูบน้ำโซลาร์เซลล์ขึ้นไปใส่ครับผมครับผม บัวก็จะเริ่มว่ายเริ่มตายแล้วมันสิเกิดขึ้นใหม่ครับผมถึงเวลามันแก่ใบมัน เริ่มเปื่อยครับผม ขิงไข่เป็นก่อแล้วเด้อครับ ขิงไข่งามล่ะ ครับผมสวัสดีครับ